และต่อเนื่องกันอีกหนึ่งเรื่องในชั่วโมงของรายการ Happy Everyday ค่ะ อนุทินเร่งลดค่าใช้จ่ายลดราคาน้ำมันสินค้าคนละครึ่ง plus ประชาชนลงทะเบียนครบ 20 ล้านสิทธิ์ เปิดเฟส 2 มกราคม 2569 นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยประชุมคณะกรรมการนโยบายเศรษฐกิจ โดยพิจารณาแผนงานภายใต้นโยบาย Quick Big Win ของกระทรวงพลังงานซึ่งนำไปสู่การลดค่าครองชีพให้กับประชาชน การสร้างรายได้ให้ชุมชนและเตรียมความพร้อมด้านพลังงานให้กับอุตสาหกรรมเป้าหมายที่จะมาลงทุนในประเทศไทย และที่ประชุมได้รายงานผลความคืบหน้าการเปิดลงทะเบียนโครงการคนละครึ่ง plus วันแรก ประชาชนลงทะเบียนครบจำนวน 20 ล้านสิทธิ์แล้ว ซึ่งรัฐบาลเตรียมขยายโครงการคนละครึ่ง plus เฟส 2 ในเดือนมกราคม 2569 ส่วนประชาชนที่ลงทะเบียนแล้วได้รับข้อความให้รอผลการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังหรือ SMS ภายใน 3 วัน ธนาคารกรุงไทยยืนยันว่าไม่เสียสิทธิ์ ทั้งนี้ประชาชนยังสามารถตรวจสอบสิทธิ์คงเหลือจากหน้าแรกของเว็บไซต์ www.konlakhruengplus.com และเข้าไปลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ใหม่ในวันที่ 21 ตุลาคม 2568 เนื่องจากอาจมีสิทธิ์เหลือจากขั้นตอนการตรวจสอบการลงทะเบียน ด้านกระทรวงพาณิชย์จัดมหกรรมรวมพลังห้างท้องถิ่นลดยิ่งใหญ่ ไทยช่วยไทยระหว่างวันที่ 1 ถึง 15 พฤศจิกายน 2568 ซึ่งสามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่ง plus ได้ นอกจากนี้คณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงมีมติปรับลดราคาน้ำมันดีเซล 50 สตางค์ต่อลิตร และเบนซินลง 30 สตางค์ต่อลิตร มีผลทันทีตั้งแต่วันที่ 21 ตุลาคม 2568 ขณะที่แนวทางการส่งเสริมการค้ากับสหรัฐอเมริกา ที่หอการค้าอเมริกันในประเทศไทยนำคณะเข้าหารือกับนายกรัฐมนตรี ซึ่งหอการค้าพร้อมสนับสนุนรัฐบาลและผู้ประกอบการไทย พัฒนาศักยภาพอย่างเต็มที่ โดยนายกรัฐมนตรียืนยันจะผลักดันเศรษฐกิจให้เติบโตอย่างยั่งยืนและลดความซับซ้อนในกฎระเบียบต่างๆ เพื่อดึงดูดการลงทุนจากสหรัฐอเมริกาค่ะ